Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
ผมเล่น smoke roam นะ
อุ้ย
พี่
เฮ้ยฮอลเวย์
I'm reloading.
อยู่นี่
Op 4 last op standing.
ห้อยอยู่เหรอ
อุ้ยโอเคมอห้อยห้อยห้อย
Op 4 eliminated.
วอตพี่น็อต มันยังห้อยเหรอ
อะไรวะ
Successful.
โอ้ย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 โดโดโด เนี่ยวันแทบของจริงไงน้อง
ลึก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 
อุ้ย ไม่เข้ามาในห้องนั้นอะพี่
เออ
Concussion ready.
ตายแล้วปะ
ตกใจไม่ตายไม่ตายพี่ไม่ตายเพื่อนยิงได้อย่างเงี้ย เฮ้ยตายแล้วตายแล้วพี่ตายแล้วตายแล้ว
กูเลยงงไงเสกว่าตายแล้วไม่ใช่
พี่น็อตยิงบ้าวายอะพี่
หลังบ้า
อุ้ย
พี่น็อตพี่ล็อก
You located a bomb.
พี่ตูน
เจอกัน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 
เจอกัน เจอกันเจอกันไม่ใช่พ่อ
rotate rotate rotate
Op 4 last stop.
เจอกันจะชัดเจนเลย
บัณฑิตนะ
ฆ่าไปหนีให้ผมด้วยใครก็ได้
Countering their intel.
สวยครับ
อันนี้ GG อันนี้ GG อันนี้ GG เฮีย
อันนี้ GG นะ อยากคือมีซี่กัน
ตอน
ต้องตีเขียวไอ้เสก
กูวิ่งเก็บไฟฟ้า
ตายแอดน่าจะตาย
ตรงนี้ ตรงนั้นก็มี
ไปพี่
ข้างหน้ามีต้องจอด
คาริตาย
พี่น็อต
ผ่านไปแล้ว
มีใคร
ระวังระวังประตูเข้าไปแล้วนะ
ฮะใช่เหรอ
กูไอสัตว์
ไม่ตาย
สวย
บ๊ายบาย
บิ๊กบันได tower ตัวหนึ่งบันได tower ตัวหนึ่งตาย
เฮ้ย พี่น็อตต้องการอะไร
เป็นแค่ตรงนี้เหรอ
Bomb location secure.
ก็จะมาเยอะมาสวัสดีเลย
จัดการเองว่ะนั่น
ไปยิงล่อให้เราวะมันต้องมาเล็งหน้าต่าง
อุ้ย
เฮ้ย
พี่น็อต
ต้องเล็งตรงไหนวะเนี่ยเหี้ย
เปียโนเคลียร์สุดท้าย
หน้าประตูมีหน้าประตูมีพี่หน้าประตู
ห้องน้
หน้าประตูออนปิง
Friendly, last operator standing.
โอ้โห
ไม่โดน
สวยพี่น็อต พี่น็อตไม่นะ โอ้ my fucking god พี่น็อต
10 seconds remaining.
เออ
Last
พี่
โอ้
operator.
น็อต
ยกระสุนได้
ำ
พี่น็อต
ท่า
Eliminated all.
ปาร์ตี้ตาย
เจเกอร์ตายพี่
เออ หาเล่นอยู่นะ อยู่กับนี่อยู่นี่เสกอยู่นี่อยู่นี่
สวยพี่น็อต
เสก
Op 4
มา
แต่ผมว่ามันน่าจะมาเหลือง
มา
ไม่เหลืองก็เมนอ่ะ พี่น็อต ล็อกไว้พี่น็อตเชื่อผมเชื่อผม มันไม่เช็คพี่มันไม่เช็ค เห็นไหมผมบอกแล้ว เห็นไหมผมบอก แล้ว
Last operator standing. Down to 15 seconds.
อยู่เหลืองพี่อยู่ top เหลืองอยู่ top เหลืองแล้ว
10 seconds to go.
สวยพี่น็อต
Friendlies victorious.
เห็นไหมผมบอกแล้วมันไม่เช็คเว้ย
Hostiles eliminated.
ไม่เช็คมันหันมาพอดีเสก
มันไม่เช็ค มันหันมาสะบัดแค่นิดเดียวอะ กะ มันปาแฝงไปมันยัดมันยัดมันยัด
A bomb has been located.
ยัดเหรอ
ขาว
ตาย
ยัดเรียบร้อย
เจ็บอีกเจ็บอีกเจ็บอีกหนึ่งเจ็บอีกหนึ่ง
กำลังตุ๋ยกำลังตุ๋ยพี่ผมกำลังตุ๋ยพี่ผมกำลังตุ๋ย
มีอีกพี่น็อต มีอีกมีอีกมีอีก เหลือที่มานะพี่น็อต
ตาย
มันอยู่ไหนบ้างอ่ะ
สวย
ตายหมดแล้วเหรอ
ผมเห็นแค่สองตัวผมเห็นแค่สองตัว
นุกตาย
Op 4 in possession.
อยู่บนไดเขียวแถวบนไดเขียว
พี่น็อตไม่ได้แดงมาตัวหนึ่ง
อุ้ย
พี่น็อต พี่น็อตว่าแต่ฟ้า
จัดการมาเลยพี่น็อตวันแท็บ
พี่น็อตพี่ไฟอะไรก็ได้นะ
ผมไม่ได้นี่หว่า
10 seconds left.
มัน save อ่ะ
วันแท็บเบบี้
มัน save
โอ้เซฟอ่ะ
5 seconds remaining.
กามอยู่ขวาหน่อยนั่นแหละตรงนั้นแหละ
เฮ้ย
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
ไฮไลท์อีกแล้วเหรอเนี่ยทุกคน
ไอการแม่งไม่ไหวว่ะพี่น็อต stream อยู่เหรอ โอ้ย
เฮ้ย
ช่วยกันดันช่วยกันดันเขาอยู่ชั้นหนึ่งเขาอยู่ชั้นหนึ่ง
โคตรเจ็บ โอ้ยเหลือห้า
เพราะเราดัน site ได้ปะล่ะมันเหลือใน site สองตัวเองทุกคน
คอมปะล่ะ
เราจะยืนล็อกกัน จะยืนล็อกกันอยู่ตรงนี้ไม่ได้
ตาย
ตัวพี่น็อต
One Op 4 remaining.
ไปที่
ถอย
ตัวตาย
ตาย
สวย โอ้เป็นไง
Op 4 eliminated.
บอกแล้วให้ดันเนี่ยเราไม่ดันเราแพ้แล้วเนี่ยล่ะ
โคตรเท่โคตรอันตรายเลยวะ
ดูเป็นไงครับทวิตเป็นไง
ใช่ใช่ใช่ชั้นเนี้ยชั้นเนี้ย
ปิเตอร์เหรอเอ้ยวิจิววิจิวสกายบิดตรงพี่
ใช่
ตายวิจิวตายไอ้ขี้
นี่ก็เกือบโดนนะ
Drone moving into scan.
ใครว่า
Time.
มาเจอแล้ว
ทวิตที่ไหนวะน่ะ
เฮ้ย หมดแล้วเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ขาว
One friendly
เชื่อกูเล่น โคตรเสียวแทนเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเสกพี่น็อตมันเดินผ่านหน้าพี่น็อตไปป่ะน่ะ
พี่น็อตไซนู้นพี่ไซโทฟี่
โซเฟียอยู่โซเฟียอยู่เลย
สวยพี่น็อต
พี่น็อต
ไซนี้
ประตู บูมาบูมา
พี่น็อตหลังพี่ก็มีอ่ะ
เบนลู
ใช่พี่น็อต
ตัวท้ายอีกซ้ายหนึ่งพี่ตัวท้ายอีกซ้าย
โซฟี่
เสียงเฮียอะไรเลยขาวเหรอ
เฮียมารู้
ลุกขึ้นข่าวมาแล้วจริงๆด้วย ลุกขึ้นข่าวมาแล้วลุกขึ้นข่าวมาแล้ว
ตายนกตายนกตายนกตาย
มองไปมาสวยพี่น็อต